สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเซลเปรมนะครับที่ Perfect Car วันนี้เรามาส่งมอบรถให้กับลูกค้ากันขออนุญาตแนะนำตัวเลยครับพี่สวัสดีครับชื่ออะไรครับผม
ครับผมสวัสดีครับ ผมชื่อช่างกรครับชื่อกรครับ
ทั้งกรพี่กรนะครับ วันนี้มารับรถรุ่นอะไรครับผม
รุ่น Isuzu Stealth ครับ Isuzu Stealth
โอ้สเตล ครับผมจัดไฟแนนซ์ผ่านง่ายไหมพี่ที่เรา
อ่าผ่านง่ายครับที่นี่ครับที่นี่บริการดีมากเลยผ่านง่าย
ครับผม แล้ววันนี้ออกรถเท่าไหร่ครับโปรเท่าไหร่ได้ส่วนลดเท่าไหร่ครับ
โอ ออกรถได้ง่ายครับใช่ครับ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าใช่ไหมพี่ โอเค
สำหรับออกได้ทุกอาชีพครับ
ครับผมขอบคุณครับ ขอรบกวนพี่กรฝากให้ทางบ้านที่จะมาออกรถกับเราหน่อยครับว่าสนใจยังไงมาออกรถกับเราดี
อ่าครับ ฝากนะครับอ่าที่ร้าน Perfect นะครับ
ครับผม
มีรถให้เลือกหลายหลายแบบหลายรุ่นครับ
ครับผม
ก็ วันนี้ก็ เป็น Isuzu ครับ ว่า ใช้งานได้ดีนะ
โอเค โอเคครับครับครับ
รถรถก็คุณภาพดีครับที่นี่ครับผม
โอเคครับ ขอบคุณครับพี่กรณ์ขอให้รถคันนี้ผ่านแต่สิ่งดีๆเฮงๆรวยๆให้ให้ให้พี่นะครับ
ขอบคุณครับ อ่าครับ ครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับขอบคุณครับพี่กรณ์สวัสดีครับ